สมคิดเอ้ย <laughs> โอ้ย อยู่ได้ด้วย เออ เอาทุกคน โอ้ สนุกสนานครับ อ่ะ โอเค อันดับแรกก็สวัสดีครับผม อยู่กับผมนะครับ ช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel เอ้า เขาจะทำอะไรก็สองคันนั่นน่ะ โอ้โห หมด รถอะ หมด เขาว่าทดสอบเฟืองไปด้วยนะ โอ้ ดู ว้าว สับโดด สับโดดอย่างเดียวเลยสมคิดอ่ะ บอกแล้ววงการใบจอบครับ มาหาถึงรถไถแล้วครับช่วงนี้ รถไถช่วงนี้จะใส่ใบจอบกันแล้วครับ <laughs> โอ้ จารย์หนูอึดอัดด้วยเนี่ย จารย์หนูเคยขับแล้วมีเทอร์โบแล้วรถแรงๆ ครับ มารถขับรถเดิมๆ มาอึดอัดอะ <laughs> แต่ก่อนนี่แกย่ำนาโหดนะ สมคิดอ่ะ เน่ เน่ เออ คันนี้ซื้อมา 15,000 นี่ถือว่าคุ้มครับ <laughs> อันนี้วง 40 นะทุกคน จะสูงหน่อย อึดอัดไหมจารย์หนู สายห้าวอยู่แล้วครับ สมคิดครับ ผมว่ามันก็ไปดีนะ นี่ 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 หมุนโชว์อะ เสร็จแล้วมั้งนี่ โอ้โห กำลังมันเลยอะ ยกไปดิ
มันจะฟรีไหมเนี่ยรอเนี่ย
ฮะ โอ้โหไม่ฟรีเลยอ่ะ เสร็จแล้วครับ โหบึ้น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  จานหนู
เดี๋ยว เอา
รุ่นนี้ถอยไม่ได้นะครับ อ้าวถอยได้เหรอ เขาให้ใส่วงคู่พี่สมคิดรถตัวเองอะใส่วงเดี่ยวประหยัดงบเกิน
หนักก็สู้เขาไม่ได้นะวิ่งอ่ะ ไงเจอน็อกรอบหนาว
โอ้เราดูตอนขึ้นรถครับ
โยกแกไม่ต้องใส่แล้วบันไดเนี่ย จริงนะเนี่ยเอาล้อหน้าเหยียบขึ้นเลย
สภาพแกนี่ดูไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยขึ้นเทเลอร์
เอ๊ะไม่ต้องสับหนึ่งสับสองแล้วขึ้นเทรลเลอร์
ฮะ
สับหนึ่งสับสองขึ้นเลย
สูงอะดิ ยกล้อเลย เนี่ยดูดิ
เนี่ยมาดูตัดต่อ
หน้าดับไหม
เออ
เวลาย่ำดับไหม
เออ
พอดี
เออตายากพอดี
บางคนเขาจะกลัวโตเกินไงกลัวหน้ามันทิ่มเวลาย่ำ เวลาไม่มี <laughs> มีแต่ยก
เดี๋ยวหน้ามันแค่นี้ เราหลัง
เวลาลงปุ๊บหลังมันก็จมไง ไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นอย่างช้าๆยกล้อขึ้นเทรลเลอร์ให้ดูหน่อยดิ <laughs>
ไปไหน
ขึ้นเทรลเลอร์อย่างช้าๆครับผม
แล้วก็ที่
กูว่ายังเก่งก็ลง ยังเก่งก็ลงนะ
เออยังไงก็ลงนะ
โอ้อย่างเก่งกับลงนาไง
เอามันเข้ากันแบ่งกัน
อุ้ยพอดีเลยว่ะ
ต้องส่งนิดหน่อยนะ
ไหนแต่มาหมดเลย
ได้รถไหมน่ะ
ฮะ
ไม่น่าขายเลย
ขายเลยขาย
พลาดแล้วพลาดแล้ว
อ่ะโอเคครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ